ตัดออกหน่อยบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้มันติดหญ้ามอดนี่ติดนำขานำนี่นะ เปื้อนสกปรกนะ เราก็เลยตัดออกหลายเติบนะ จังซี่ก็บ่ได้นะ เปื่อย แต่ว่าเห็ดเหลืองราคาโอเคอยู่นะ โลละ 90 นะ บ่รู้เขาจะขึ้นบ่ แต่ว่ามันบ่ค่อยงามไง เห็ดเหลืองหน้านี่